สวัสดีครับโค้ชต้านะครับจากทาท่าบาสเกตบอลคลินิกนะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายวิธีการออกกำลังกายนะครับกล้ามเนื้อบริเวณน่องและบริเวณหน้าแข้งนะครับสำหรับนักกีฬานะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้กันครับ
ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับวิธีการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับให้เราเนี่ยลงน้ำหนักที่บริเวณปลายเท้านะครับให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อน่องแล้วก็หน้าแข้งนะครับของเราได้ถูกใช้งานนะครับ จากนั้นลงน้ำหนักพยายามอย่าให้มันลงที่ส้นเท้านะครับให้ใช้ปลายเท้าของเราเป็นหลัก ครับผม ต่อมานะครับท่าที่สองนะครับเราพับ ขานะครับพับเข่าให้เยอะขึ้นนะครับเก้าสิบองศาท่านี้นอกจากที่เราจะได้แรงกระแทกนะครับแรง Impact จากการที่เรายกขาสูงขึ้นแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อหน้าแข้งทำงานเยอะขึ้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับซึ่งเป็นกล้ามเนื้อเกี่ยวพันกับน่องเนี่ย จะถูกทำงานไปด้วยครับ ครับสำหรับท่า Exercise นะครับ เราจะเริ่มจากการทำ calf raise นะครับโดยการใช้ นะครับขาทั้งสองข้างนะครับเขย่งส้นเท้าขึ้นนะครับ ให้ปลายเท้าอยู่ที่พื้นพยายามยกส้นเท้าขึ้นให้สูงที่สุดนะครับเท่าที่เราสามารถทำได้นี่เป็นเลเวลที่หนึ่งนะครับจากนั้นถ้าเราทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่รู้สึกอะไรนะครับอยากแข็งแรงมากขึ้นนะครับให้เราใช้ขาข้างเดียวนะครับเริ่มจาก ขาซ้ายนะครับ balance น้ำหนักนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นนะครับทำลักษณะนี้เหมือนกันพยายามยกส้นเท้าให้สูงนะครับจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นขาขวา ทำซ้ำดูนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าแข้ง ให้เรานั่งลงนะครับยกเท้าเราให้ลอยหรือระวางเท้าเราที่บริเวณฝ่าเท้า นะครับจากนั้นกระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งกระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งนะครับกระดกแล้วเกร็งค้างกระดกแล้วเกร็งค้างนะครับ ทำทุกอย่างที่บอกมาอย่างนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบครั้ง นะครับทำทั้งหมดสามเซต นะครับ แล้วคุณจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นครับผม สำหรับคนที่นะครับเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเราบาดเจ็บหลังจากที่เราเอ็กซ์ไซส์แล้วนะครับเราควรที่จะมีการยืดเหยียดนะครับหรือการ stretching นะครับโดยอย่างที่ผมทำให้เห็นคือการที่เราดันเข่านะครับไปด้านหน้าพยายามให้หัวเข่าเนี่ยเลยปลายเท้านะครับจะเป็นการเพิ่มมุมของการทำงานจากนั้นเหยียดเท้าไปด้านหลังนะครับให้ตึงขึ้น กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจะตึงขึ้น option ที่สองนะครับดันกลับไปให้มากขึ้น ดันสะโพกดันขากลับมาด้านหลังแล้วกระดกปลายเท้านะครับเราจะตึงที่น่องเยอะขึ้นนะครับนี่จะเป็นในเรื่องของการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งหน้าแข้งและก็น่องครับ
THATA SPORT จำหน่ายอุปกรณ์กีฬา ถุงเท้าบาส ชุดรัดกล้ามเนื้อ และอุปกรณ์ฝึกซ้อม ส่วนช่องทางการติดต่อมีหลายช่องทาง ทั้ง Facebook Shopee ไลน์ และเว็บไซต์ THATA SPORT ดอท คอม หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่โค้ชต้านะครับเอาเกร็ดความรู้มาฝากสำหรับนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับให้เราหมั่นนะครับฝึกฝนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อตอนสุดท้ายของการออกกำลังกายหรือการแข่งขันนะครับสำหรับวันนี้ครับโค้ชต้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับสำหรับทาท่าบาสเกตบอลคลินิกครับขอบคุณครับ